YouTube ทุกรูปแบบ
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศกำลังตั้งขบวน
นะครับ และก็ในกลุ่มตอนนี้เกิน
เครับผม
5,000 คนแล้วนะครับ
อ้า
ยังมาได้อีกยังมาได้อีกเรายังมีเวลาเหลืออีกอยู่เยอะเลยนะครับ
หล่อมากเลยวันนี้
ซื้อบัตรจองตั๋วทักไปเลยนะครับเพจ Facebook
เพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุก
แฟนแฟนเพจนะครับ
ตอนนี้
ดวงคือกำลังใจของศิลปินทุกๆคนนะครับ
กำลัง จะเริ่ม
เหลืออีก 5 นาทีเท่านั้น
แห่ขบวนอีก5 นาทีพี่น้อง
5 นาที
5นาทีเท่านั้นนะครับเข้าสู่เขาสู่กิจกรรมของเขานะครับซึ่งตอนนี้
กลางสายฝนโปรยปลายบรรยากาศของเฮามื้อนี้
ขบวนของศิลปินพร้อมไปที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นะครับข้างหลังนี่ป๊าบพร้อมเพรียงกันมากนะครับทั้งศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินสาวน้อยลำเพลิน
ชุ่มฉ่ำกันทุกคนวันนี้
เมียนครับพี่กอกครับ
โชว์นะครับ ครับ
มึงเจ้าหนึ่งผู้ละคนกับงามงามอยู่ดิ
อีแหววชุดอีแหวว
ผู้ละคนก็คือจังเหมือนแม่ผู้ใหญ่บ้านนี่นะ
ยอดเลย
คือมาแห่บุญบังไฟอย่างนี้
เออโดยเฉพาะแม่ปิยพรนี่นะ แม่มาผิดงานบอสันดี โอ้ยวันนิ้วเกมพอ
อ๋อเป็นนิ้วเกียร์
ปิยพรหมวกหนึ่งยังสิไข่แน่นอนโอ้
ปกติเขาจะว่าศิลปินเขาจะคัดเข้าอันนี้คัดออก
ไม่ได้เลยผู้ละคนกับ หน้าฉันคอใคร คันว่าจ้างสร้างแต่งตนาแต่งหนามากก็แต่งตนาอีหลีข้อบลง ผู้ใดหูบอ
ไป
สอง ที่มาแต่งน้องในห้องน้ำเอาตื่นเต้นรออย่างพี่ๆแม่ๆเพื่อนเห็นหนาเขา
ทุกคนจะมีลมเป็นของตัวเองค่ะ
ตอนนี้กลุ่มปิดรัวเลยนะครับกลุ่มปิดรัวมากเลยกลุ่มปิดกำลัง
มือนี้
กลุ่มปิดกำลังรัวๆ
รัวๆนะตอนนี้
มือสัน
นะ
แอดมิน
วันดี
ครับ
เฮากำลังดึงเขากลุ่มอย่างเร็วเลยนะครับ
ขันเป็นแห่บุญบังไฟนี่จวดเลยพี่น้องเขากับบรรยากาศ
ผู้ใดบ่ท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วเนาะทักไปถามแอดมินของเราได้เลยนะครับตอนนี้กลุ่มปิดของเรารัวๆเลย
ใช่ เนี่ยครับย้ำอีกทีนะครับบัตรราคา138
นะครับ
บาทนะครับขอไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็กด ยังก่อนเพื่อนยังก่อนเฮ้อสลิป
เออ
กดโอนเงิน
ส่งสลิปโอนเงิน
138 บาทแล้วก็ส่งสลิปไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
จะบอกว่า138 บาทเนี่ยคุ้มมากๆเอาแต่โชว์แรกที่เข้ามา
คุ้ม เมียน
ยืนเป็นขบวนเนี่ยก็คุ้มแล้ว
เมียน
และนอกจากนี้เรายังมีศิลปินรับเชิญอีก
โอ้เยอะแยะเลยไผแน่ครับ
เยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โชว์ต้นๆเลยที่เราโปรโมทไปแล้ว
นี่ บอกได้เลยว่านี่น้องหมิวนี่
ก็สิบ่ค่อยเห็นผู้ใดพี่น้องลมก็สิอยากบังจักหน่อยหนึ่ง
นี่ แก้กับแก้ของเรา
อุ้ยกำลังดังกำลังดัง
ให้เบิ่งบรรยากาศไป
เอาคือซับเพื่อน
เอามากน้องแม่มากแม่จ้า แล้วก็น้องแตงโมจาก
โมจากโรงเรียนสังขสุรินทร์นะ
ใช่อันนี้ก็เสียงดีอันนี้เขาก็เป็น
ใช่ เป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์
FC เพิ่นแชมป์ชิงช้าสวรรค์
ใช่ ใช
มา
2024 นะ
่
น้องมานาเซลฟี่กับพี่ลบแล้ว
ครับ แล้วก็อีกสองศิลปินรับเชิญของเรา
พี่ลบไทย
ใช่นะ
นะครับพระเอกนางเอกหนังเรื่องค่ายอ
ไอออ
พี่เน็กนฤพลและก็น้องเบลวิภาดาตอนนี้เป็นองค์ทรงเครื่องพร้อมที่สิออกมาพบปะกับแฟนเพลงแล้ว
ใช่ ใช่ ก็คือคุ้มคักคุ้มเอา
คุ้มแน่นอนครับแน่นอน
เรื่องศิลปินเข้าเพิ่งศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ศิลปินรับเชิญนะครับแชมป์ต่างๆมาเยอะมากมายนะครับแล้วก็โชว์ของศิลปินเข้าเนี่ยครับก็หน่อยหน้า
แม่ครับ
เพราะเมื่อวานนี้ก็ฝึกซ้อมกันจนถึงดึกเหมือนกัน
เมาอีกแล้ว
ใช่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 
เมาอีกแล้วน้องมานะ
ใช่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 
<laughs> สอบยกสอบเบิ้งตลอดตี 2ตี
โอ้พี่กระบังตาย
3หมดแล้วเนาะ
ตั้งใจให้งานนี้
อีก 2 นาทีเท่านั้น
แอดมินบกลางหอดลมเพราะว่ายานบ่มีมือถ่ายคลิปพี่น้อง
อีก 2 นาทีนะครับอีก 2นาที ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับหรือว่าผู้ใดที่อยากมาหนา
ยางตากฝน
แอร์เท่านามัน
งานนะฮะ
มานั่งบางงานได้เลยนะครับราคา
บ่แม่นเยอะบ่เราบ่
เยอะต่อ
120 บาทเท่านั้นพี่การ
ใช่
แอลกอฮอล์ในร่างกายมันปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยน
นะครับ
เยอะบ่แล้ว
อยู่ล้มป่านมันแบบกระทารัด
บัตรเก้าอี้
ใช่
ล้มปาน
นั่ง
ล้มป่านมันออกฮอน
มาได้เหมือนกันนะครับ
บ่ออกฮอนได้ไหนเรียนหลายโตอะไร
เออนั่น
อีกไม่ถึง 1 นาทีนะครับถึง
หัวหน้าบอกว่าจอยได้เนาะมันก็จอยประสันแล้ว
เออ
เริ่ม
เออ
ต้นของงาน
เออ
จมบัดนี้
แฟนมีตติ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาว
หลายยี่ห้ออะไร
เต็มไปนี่เต็มไป
น้อยลำเพลินโชว์นะครับเป็นการกินข้าวแลงร่วมกันนะครับพบปะสังสรรค์นะครับระหว่างศิลปินแล้ว
เปียกว่าเลยเนาะไม่ใช่หรอก
เอ้ยพี่สุสายใยสวยมาก
ก็ FC นะครับบ้านฮักทุกบ้านนะมือนี้ได้มากกินข้าวร่วมกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นะครับรวมไปถึงแสดงเพลงม้วนนะครับคอนเสิร์ตและกับที่
ถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าติดลม
อะไรนะ
ช่วงท้ายที่เป็น
ถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าติดลม
อะไรถ่ายฝั่งนี้ต้องมาอยู่ฝั่งนี้
มันบังหน้า
นะครับตอนนี้ครับถึงช่วงเวลา
แล้วไง
มาแล้วก็ถ่ายปก
อันเป็นมงคลแล้วนะครับ
แล้วก็สวยใช่ไหม
ผมขอนำพา
สวย
สวยแล้วถ่ายแล้ว
ทุกท่านเข้าสู่โชว์แรกของงานแฟนมีตติ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอียงนี่ไป
เปียกเบิดแล้ว
กับโชว์
พูดอะไรเนี่ย
บ่ย่านแม้กระทั่งฝนนะคะยูทูบเบอร์ช่อง
ขบวน แห่บายศรีสู่ขวัญครับ
น้องต้นหลิว
คือเรามีร่มนะแต่เราเอาร่มให้พระเอกเพราะว่าเราถือร่มไม่ได้มันถ่ายคลิปไม่ได้
อ๋อ ภายนอกที่เห็นก็คือเป็นผู้เสียสละนี่เอง
ใช่เป็นผู้เสียสละหนึ่ง
พี่น้องคะ
อ่ะเริ่มแล้ว ผู้ใดนี่
ตาเอ๋ เดี๋ยวมาสิซุปอันนี้ใส่ฟิลเตอร์ให้แน่เด้อ
อุ้ยมาใส่กันสวย เริ่มแล้วบาทนี่ โอ๊ยกล้องคือเบอร์เนี่ยล่ะ บ่แม่นโทรศัพท์ห้างละพี่น้องคือเบอร์ละบัดนี้ เอาแล้วมวนแล้ว ป้าดหนูจะได้สิมีโอกาสไปยืนอยู่หมองหันท้ายข้างหน้าได้ เอาจังซี่เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนี่เอาน้องมะนาวให้เบิ่งก่อนสักวันคลิปนี้ ไปแล้วบาทนี้ขบวนเฮาพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจเด็กๆทีมงานด้วยนะคะพ่อแม่ๆที่รับชมคลิปอยู่ พากันสู่ชีวิตค่ะ ตากฝน บาทเนี่ย พูดนะพูดนะ มาแล แล้วบาดเนี่ยบายสี เอ้ยสะออนไหลโอ้ย เออ พ่อน่ะ น้อย หลวงพ่อ เอ้ยสวยงาม น่ะ เออเออ เมื่ออยู่เย็นเป็นสุขเมื่อเลิกงามยามดีพะนะพี่น้อง เออฟอดแล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้องพากล้องไปไว้จังหน่อย มาตามน้อง ไปแล้ว ป้า ของแซม กล้องสมุน น้ององค์อิงกับพ่อโจ แจกฝ่ายแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ